สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เรามาอยู่ที่คอกฮ้อยเบียร์เนาะครับ ฮ้อยเบียร์เพิ่นว่าเพิ่นมีแม่ลูกงามงามมานำเสนอครับผม
แม่ลูกแม่ครับ
ครับสวัสดีครับฮ้อยเบียร์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้แม่ลูกติครับผม
แม่ลูกแม่ครับตัวนี้
โอ้ลูกตัวแม่พร้อมป๊าดโธ่เบิ่งแหน่เด้อพี่น้องเบิ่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 งเพิ่นกินนมครับ
ตัวแม่ครับ ครับครับมาเบิ่งเบิ่ง เบิ่งครับกินนมจับจับครับ
ป๊าดเหลียงอุยหุยเด้อพี่น้อง
น้ำนมดีเลยครับ เบิ่งนมเพิ่นนะครับน้ำนมดีแฮง
อืม เบิ่งเลยพี่น้องเด้อสีเหลียงอุยหุยเลยครับ
เบิ่งเนี่ย น้ำนมดีแฮงครับ
ลูกตัวแม่ครับเพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วเนาะครับผมให้หอย
นี่นะครับตัวสองครับ
โอ้นี่ตัวที่สองเลยครับ
แม่นครับ ลูกสาวไอ้ยกมงคลครับ
โอ้ลูกสาวยกมงคลใบหลอดครบเนาะครับ
แม่นครับ มีครับใบรอดครับ นี่ครับเอกสารเพิ่น
โอ้ใบหลอดครบครับผมเอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ นี่ยกมงคลนะครับ
ครับผมโอ้เอกสารครบนะครับเด้อ
นะครับ นั่นแหละครับ ลูกตัวสองเพิ่น
ถ้าจังใดก็จังโทรสอบถามเพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้อง
ลูกตัวแรกเพิ่นกับตัวแม่ครับ
ลูกตัวแรกกับตัวแม่
แม่นครับตัวแม่ครับตัวสองกับตัวแม่อีกครับ
โอ้ ตัวที่สองกับตัวแม่
แม่นครับ ตัวที่สามนี่ก็สิตัวแม่อยู่ครับเอาไปเซิงเอา
ป๊าดตัวตัว อืมก็สิคิดว่าตัวแม่คือกันเนาะแต่เซิงเนาะว่านี้เนาะ
แม่น เพราะว่าให้ลูกแม่ทุกตัวไหมครับตัวนี้
อืม
ต้องลูกแม่ทุกตัว
โอ้ยังมาทางผีนะครับยังมาทางผีในแสงมันบ่นั่นครับผม
ครับ
โอ้แม่เพื่อนนี่สูงเท่าไหร่ครับผม
แม่เพิ่นสูงร้อยสามสิบบวกครับ
โอ้ร้อยสามสิบบวกเด้อพี่น้องโอ้หางหลายเด้อพี่น้อง
แม่นครับสามสิบ เบื้องหางเพิ่นรถครับมันงามครับหางยาว
ลำโตดีเด้อครับ
ครับ
เบิ่งลูกเพิ่นกำลัง
ครับ
บอกง่ายๆถ้าว่าขนนมๆเนาะอืม
ครับ ลูกได้ผมก็ได้เดือนนึงครับนั่น
อ่ะลูกได้เดือนครับผม
คนบ่ทันได้ล้นเบิดอยู่
เถอะพี่น้องเอ้ย
ครับ ลูกได้เดือน
ฝ้าวเด้อพี่น้องผู้ใดผู้ที่มองหาแม่ลูกอยู่ตอนนี้
ครับ
กับนายห้อยเบียร์บ้านกระนวนครับผม
ครับ ไว้บ่มีตำหนินะครับไว้ยังสดๆอยู่ครับ
อืมช่วยรับประกันตามนี้เด้อครับ
แม่นครับ รับประกันตำหนิครับ
เบิ่งจีบเล็บจีบเท้าเด้อพี่น้องป้าโถ
เบื้องรถครับผม แข้งขาดีครับ ให้เบื้องหน้าตาเพิ่นนะครับ
อืม ตาแต้มบ่ครับผม
ตาแต้มครับ ตาแต้มครับเบื้องเลยครับนั่นหน้าตาดีครับ หน้าตาก็ดีนะครับ
อืม
เบื้องเอาเลยครับ
ครับ
ไว้บ่มีตำหนิเป็นตะเลียงอยู่ครับ ผมนี่ทั้งหูครับ
หูเนาะพี่น้องเป็นตาเลี้ยงเด้อผู้ใดที่มองหาอยู่เดี๋ยวนี้เกษตรกร
แม่น ครับ
แม่ลูกครับผมนี่ลูกตัวที่สองของเพิ่นครับผมลูกยกมงคลใบหลอดครบครับ
มันขึ้นแล้วครับว่าหันบ่ได้เซิงมัน
อืมขึ้นแล้วบ่ได้เซิง
มารอบต่อไปจังที่ไอ้เซิง
ครับผม
ครับ ผู้ใดไอ้มักก็จังเอาไปเซิงเอาครับ
ครับผม
เพราะว่าให้ลูกแม่สุดโต
ครับเอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
ครับ ไอ้ศูนย์เก้าหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่ง
แปดหกสี่เก้าครับ
แปดหกสี่เก้าห้อยเบียร์เนาะครับเนาะห้อยเบียร์บ้านกระนวนครับผม
ครับ ราคาครับ
ราคาเท่าไหร่ล่ะครับผม
<laughs> ราคาเปิดไว้เจ็ดสิบเก้าคะแนนครับ
โอ้ยเจ็ดหมื่นเก้าพันนี่ถือว่าบ่แพงเด้อพี่น้อง
โอเคครับ ลูก
ควายลูกที่สองลูกสดๆอยู่นี่ครับนี่
ลูกกินดีครับ ลูกมีพ่อมีแม่จัดกินครับ
ครับผมถือว่าบ่แพงเด้อครับเด้อจังใดก็ให้โทรสอบถามเพิ่นเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
ครับแพงครับ แม่นครับเจ็ดสิบเก้ากับต่อได้คือเก้าครับโทรมาโลดครับ
ครับต่อได้ครับผมเอาคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี้เนาะครับเนาะครับครับครับ
แม่นครับก็ฝากเบิ่งคลิปต่อไปครับ ฝากติดตามช่องนั้นด้วยครับผม
ครับผม ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ